คำว่าปฏิรูป คำว่าปฏิรูป คือการทำให้ดีขึ้น ไม่ใช่การล้มล้างแบบที่มีคนกล่าวหาพวกเรา
ข้อเรียกร้องข้อที่สามของประชาชนเนี่ยคือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะการปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้างแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนที่เข้าใจผิดว่าการที่ประชาชนออกมาชุมนุมเนี่ยต้องการที่จะล้มล้างสถาบันซึ่งมันไม่ใช่จริงๆแล้วการปฏิรูปอะค่ะคือการทำให้ดีขึ้นเพื่อหาทางออกค่ะว่าเราจะอยู่ในสังคมนี้ร่วมกันอย่างไรได้บ้างณปัจจุบันนะคะคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้มีการขยายพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ออกไปให้ไกลห่างจากประชาชนออกไปให้ไกลห่างจากความเป็นประชาธิปไตยสิ่งที่ประชาชนกำลังเรียกร้องค่ะคือการที่เราอยากจะให้สถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะกลับมาอยู่ใกล้ประชาชนให้ได้มากที่สุดแล้วก็กลับมาอยู่ภายใต้กฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะได้คงอยู่เป็นมิ่งขวัญให้กับประชาชนไทยอย่างสง่างามอะค่ะ จุดประสงค์หลักที่หนูต้องออกมาเคลื่อนไหวการเมืองการเมืองนะคะเพราะว่าเราได้เห็นความยากลำบากในสังคมไทยการเมืองไทยนะตอนนี้มันถึงจุดที่ประชาชนไม่มีจะกินแล้วแล้วก็ประชาชนได้รับปัญหาเยอะแยะมากมายทั้งนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ที่มีการรัฐประหารเมื่อปี ห้าเจ็ดนะคะที่คอสอชอได้รัฐประหารเข้ามาตั้งแต่เกิดการรัฐประหารเศรษฐกิจหยุดชะงักเศรษฐกิจก็ดิ่งลงเรื่อยๆโดยที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะพยุงเศรษฐกิจอยู่ได้ไม่สามารถที่จะให้ประชาชนเนี่ยมีการดำรงชีพอยู่ได้ตามปกติหนูก็เลยคิดว่าการที่เราออกมาเคลื่อนไหวการเมืองอะค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราจำเป็นต้องทำในฐานะพลเมืองของประชาชนไทยนอกจากจะเป็นประชาชนแล้วเราก็ควรที่จะต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยได้เอื้อประโยชน์ให้เรามากน้อยแค่ไหน นะคะจากตั้งแต่รัฐบาลคอสอชเอ่อเมื่อหลังรัฐประหารได้มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งไปอยู่หน้าหอศิลป์แล้วก็ได้มีการทำกิจกรรมโดยการยืนมองเวลาครบรอบรัฐประหารเพียงเท่านั้นแต่ว่าพวกเขาอะค่ะกลับถูก ดึงออกไปอุ้มออกไปทีละคน โดยที่พวกเขาไม่มีอาวุธเลยแม้แต่นิดเดียวมันเป็นภาพที่ทำให้หนูเห็นแล้วหนูต้องต้องคิดอะค่ะว่าในฐานะประชาชนคนหนึ่งอะในประเทศที่บอกว่าเป็นประชาประชาธิปไตยเนี่ยเรามีอำนาจมากแค่ไหน ข้อเรียกร้องข้อที่สามของประชาชนเนี่ยคือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะการปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้างแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนที่เข้าใจผิดว่าการที่ประชาชนออกมาชุมนุมเนี่ยต้องการที่จะล้มล้างสถาบันซึ่งมันไม่ใช่จริงๆแล้วการปฏิรูปอะค่ะคือการทำให้ดีขึ้นเพื่อหาทางออกค่ะว่าเราจะอยู่ในสังคมนี้ร่วมกันอย่างไรได้บ้างณปัจจุบันนะคะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้มีการขยายพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ออกไปให้ไกลห่างจากประชาชนออกไปให้ไกลห่างจากความเป็นประชาธิปไตยสิ่งที่ประชาชนกำลังเรียกร้องค่ะคือการที่เราอยากจะให้สถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะกลับมาอยู่ใกล้ประชาชนให้ได้มากที่สุดแล้วก็กลับมาอยู่ภายใต้กฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะได้คงอยู่เป็นมิ่งขวัญให้กับประชาชนไทยอย่างสง่างามอะค่ะสำหรับพี่น้องที่อาจจะเห็นต่างจากเราหรือว่าเห็นไม่ตรงกันกับเราก็อยากจะให้พี่น้องทุกท่านนะคะเปิดใจแล้วยกเหตุผลมาพูดคุยกันอย่างจริงใจจะดีสักกว่าหนูมองว่าการพูดคุยกันยังไงก็เป็นเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อหาทางออกที่อยู่ร่วมกันได้ดีที่สุดแล้วค่ะคือถ้าเราไม่คุยกันเราก็จะยิ่งขัดขัดแย้งกันไปเรื่อยๆ ถ้าสามข้อเรียกร้องที่ทำได้ง่ายๆแต่ว่ารัฐบาลยังไม่มีท่าทีโต้ตอบอะไรเลยเนี่ยหนูคงบอกได้เพียงคำเดียวว่าประชาชนก็หมดความอดทนแล้วเหมือนกันเพราะว่าประชาชนทนมากับคุณประยุทธ์จันทร์โอชามาหกปีแล้วและประชาชนคงจะไม่อยากทนไปมากกว่านี้และไม่อยากส่งต่อสังคมที่ การเมืองไม่มั่นคง ให้กับลูกหลานของเราอีกแน่นอนค่ะ การตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ย ก็ควรจะต้องไม่เป็นแค่การตั้งขึ้นมาปาหีเฉยๆ ต้องเป็นการตั้งขึ้นมาเพื่ออยากจะพูดคุยกันเพื่อหาทางออกให้ทุกคนในสังคมนี้อยู่ร่วมกันอย่างแท้จริงได้หนูคิดว่ายังไงอะค่ะการพูดคุยกันเนี่ยมันต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่ารัฐบาลต้องจริงใจกับเราก่อนคือตอนนี้ประชาชนถอยชิดฝามากๆแล้วแล้วประชาชนก็คงถอยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วสิ่งที่รัฐบาลจะให้เราได้ก็คือรัฐบาลต้องยอมถอยให้เราบ้าง อย่างน้อยๆคุณประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกก่อนตอนนี้ไม่สามารถที่จะมีใครกำหนดอะไรได้แล้วทุกคนคือแกนนำหมายความว่าการที่ทิศทางการเมืองจะไปในทิศทางใดเนี่ยค่ะมันขึ้นอยู่กับประชาชนทุกคนว่าประชาชนทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าอย่างไรหากประชาชนทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่ารัฐบาลเนี่ยทำงานไม่ถูกต้องและคุณประยุทธ์ต้องลาออกคุณประยุทธ์ก็ต้องลาออกเพราะว่าประชาชนเป็นคนจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลนะคะ ค่ะ